สวัสดีครับ วันนี้พามาชมคุณปู่นะครับ เบอร์ สี่ศูนย์สองหก นะครับ เพิ่งออกจากโรงงานมักกะสันมานะครับ ตอนนี้มาจอดรอทำขบวนนะครับ อยู่ที่บางซื่อนะครับ นี่ครับ สี่ศูนย์สองหก นะครับ ลาย Limited นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ นี้พาดูชมรอบๆคันนะครับหนึ่งเดียวในบรรดาคุณปู่นะครับ ตอนนี้ที่มีลายแบบนี้นะครับ สี่ศูนย์สองหก นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ หน้าเหลืองนะครับ แล้วก็ข้างๆก็เป็นลายอย่างนี้นะครับเพิ่งออกมาจากวาระที่มักกะสันนะครับ ตอนนี้มาจอดอยู่ที่โรงรถจักรบางซื่อนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ก็สีเหลืองนะครับ หน้าเหลืองนะครับ ตะแกรงแดงนะครับ ตัวหนังสือก็สีดำนะครับ สี่ศูนย์สองหก นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับ ว่าคุณปู่เบอร์นี้จะได้ทำขบวนรถโดยสารขบวนไหนเป็นขบวนแรกนะครับ หรือว่าจะได้ไปทำรถสินค้านะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับสี่ศูนย์สองหก นะครับถ้ามองดูก็เหมือนลาย Limited นะครับ หนึ่งเดียวในบรรดาปู่นะก็ยังสองระบบเหมือนเดิมนะครับ จอดรอๆอยู่คันเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไปทำ สับเปลี่ยนสายแม่น้ำหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ไปก็ ดีเลยครับ มามาชมอีกด้าน นี่ครับ นี้ ท่อลมอัดนะครับ อันนี้ก็ท่อลมดูดนะครับ นี้ฟอนต์นะครับ ตัวเลขนะครับ สี่ศูนย์สองหก อืมเปิดจบ อืม นี่ด้านแคปสองนะครับ ส่วนด้านแคปหนึ่งอยู่ทางนู้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้รอ ลุ้นดูกันนะครับว่าคุณปู่เบอร์นี้นะครับ สี่ศูนย์สองหก จะได้ประเดิมทำขบวนไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ชมตอนทำขบวนอีกทีนะครับ ถ้ามีโอกาส โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ